แนะนำการตั้งค่าชุดจอยปืน Wii
เพื่อให้สามารถนำมาเล่นตัวตลับหรือตัวเครื่องตัวระบบ Emulator ของทางร้าน
ในตัวอย่างนี้จะเป็นเครื่องเล่น Wii นะคะ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเล่นเกมปืน ก็จะมี หนึ่ง Zapper Gun สอง Nunchuk สาม wiimote ที่สำคัญเลยคือตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่า Sensor bar ฝังชิปบลูทูธมาเรียบร้อยแล้ว ให้ดูปุ่มด้านหลังนะคะ จะมีคำว่า bottom กับ top ถ้าเราวาง sensor bar ไว้ด้านล่างทีวีแบบนี้ให้กดปุ่ม bottom นะคะ แต่ถ้าเรานำ sensor bar ไปวางไว้บนทีวี เพื่อความถนัดหรือรูปลักษณ์ให้เราดันปุ่มไปที่คำว่า top ค่ะทางร้านจะชอบวางไว้ด้านล่างของทีวีนะคะ แล้วก็ผลักไปที่ปุ่ม bottom เลยค่ะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าในการติดตั้ง ส่วนปุ่มทางซ้ายของ sensor bar จะเป็นคำว่า on และ off มันก็คือปุ่มเปิดและปิดค่ะ เสร็จแล้วนำปุ่ม ยู เอส บี ไปเสียบที่หลังเครื่องของทางร้าน หรือถ้าซื้อเป็นตัวตลับไปก็เสียบกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้เลยค่ะ สังเกตว่าพอเราเสียบแล้วไฟจะติดขึ้นมานะคะ
ตัวเลขตรงนี้
จะเป็นตัวเลขบอกค่ะว่าเรากำลังเอาตัวนี้ไปใช้กับคอนโซลไหนอยู่ เช่นถ้าขึ้นเป็นเลข สี่
คือเรากำลังเอาตัวนี้ไปเล่นกับ Emulator Wii ระบบของทางร้าน
ถ้าไฟอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามให้เรากดปุ่มโหมดนะคะ ให้ไปที่เลข สี่ เลยค่ะ
เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราจะต้องเชื่อมจอย Wii Zapper Gun ก่อนนะคะวิธีการง่ายมากที่ sensor bar จะมีปุ่ม sync กดลงไปได้เลยค่ะที่ปุ่ม sync ให้ไฟกระพริบแบบนี้ค่ะ จะเหมือนเป็นการ pair สัญญาณบลูทูธและกลับมาที่ Zapper Gun Wiimote ค่ะ ให้ทำการกดปุ่ม หนึ่ง และ สอง คู่กัน เพื่อเป็นการเชื่อมสัญญาณให้มัน sync กัน และรอให้ไฟติดนิ่งได้เลยค่ะ ดูที่ Wiimote นะคะ ถ้าขึ้น หนึ่ง ดวงแสดงว่าเป็นจอยหนึ่งค่ะ เราสามารถนำกระบอกปืนแบบนี้มาเชื่อมได้ สี่ ตัวค่ะ เพื่อเล่นกับเพื่อนเล่นกับครอบครัวมันๆไปเลยค่ะ ถ้ามี สอง อันก็นำมาต่อแบบเดียวกันเลยค่ะ มันก็จะติดดวงที่ สอง ดวงที่ สาม ดวงที่ สี่ ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าเราจะเล่นกี่จอยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเล่นเกมยิงใน Wii กันนะคะเมื่อเราทำการเชื่อมสัญญาณเรียบร้อยแล้ว ให้เราเอาจอยปกติค่ะ มากดเข้าเกมก่อนนะคะ ในการใช้จอยปืนจะไปใช้ในเกม เราก็กด A เข้าเลือกเกมได้เลยค่ะ เกมปืนอย่าง Resident Evil The Dark Side Chronicle หรือเกมยิงต่างๆ ของทางร้านก็มีเยอะเลยค่ะใน Wii กด A เข้าเกมได้เลยค่ะ เสร็จแล้ววางจอยปกติไปใช้จอยปืนได้เลย สังเกตว่าเมื่อเข้าเกมมาแล้วจอยปืนจะสั่นค่ะ ระหว่างนี้จะมีคำแนะนำขึ้นมาให้เรากด B ที่ไกปืน หรือกด A ด้านบน wiimote ได้เลยค่ะ แล้วก็รอเกมเข้าปกติได้เลย พอเข้ามาฉากหน้าหลักของเกม เราสามารถกดปุ่มไหนก็ได้ของ Zapper Gun จอย wiimote เพื่อเริ่มเข้าไปเล่น พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นเซ็นเซอร์ขึ้นมานะคะ ให้เราลองก่อนนะคะว่าน้ำหนักมือของเรากับเบ้าเซ็นเซอร์ control ได้ประมาณไหนฝึกก่อนเลยค่ะ เพื่อให้เราชิน เสร็จแล้วกดเหนี่ยวไกเพื่อเข้าเล่นเกมได้เลยค่ะ มีคำอธิบายขึ้นด้านล่างนะคะ A B Z คือโอเคเครื่องหมายลบหรือ C เอาไว้ย้อนกลับนะคะ ลองเข้าเกมไปเล่นได้เลยค่ะ จะเห็นว่าเป้าตอนนี้กำลังทำงานแล้วนะคะ ทางพี่ช่างก็ปรับเป้าให้เป็นเซ็นเซอร์ทำให้เราสามารถยิงได้ง่ายมากขึ้นค่ะ และตั้งกระสุนให้เป็น Infinity เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่มทิศทางบนล่างซ้ายขวาบน wiimote มีไว้สำหรับการเปลี่ยนกระบอกปืนนะคะ เซนเซอร์หรือ wiimote จะไม่มี delay ค่ะ กดยิงกระสุนก็จะออกทันที ถ้าเรายิงจนหมดแม็กแล้วกระสุนก็จะ reload ให้อัตโนมัติเลยค่ะ เป็นกระสุน Infinity ทำให้เราสนุกกับเกมมากขึ้น แล้วถ้าเราต้องการที่จะออกจากเกม ให้เรากดปุ่ม หนึ่ง ที่ wiimote ก็จะเป็นการหยุดเกม แล้วเราใช้เซนเซอร์ไปที่ main menu ได้เลยค่ะ กดเหนี่ยวไกเพื่อให้ confirm ได้เลย ระบบจะถามว่า save ไหม ให้เราตอบ yes นะคะ วางจอยปืนแล้วไปกดจอยธรรมดา กดปุ่ม Select บวก Start พร้อมกันเพื่อทำการออกจากเกม
ไปหน้า main menu หลัก หรือเลือกเล่นเกมอื่นต่อได้เลยค่ะ
เท่านี้เองเราก็สามารถสนุกกับชุดปืน Wii Zapper Gun แบบไร้สาย คลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะ หวังว่าจะถูกใจสายเกมยิงนะคะคลิปต่อไปแอดมินจะมาบอกการนำ
ส่วน ที่
Zapper Gun Wiimote ไปเล่นข้ามคอนโซลตามรับชมกันด้วยนะคะ
เพื่อ ติดตาม